สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ทุกคนต้องเข้าใจผมนะครับผมรักและเคารพทุกคนจะบังคับให้ผมเกลียดฝั่งใดฝั่งหนึ่งแฟนคลับอีกฝั่งก็จะมาถล่มผมสิ ผมขออยู่กลางเคารพรักทุกคนเหมือนเดิมผมเลือกได้เหรอครับเพราะแต่ก่อนทุกคนเขาก็รักกันดีอยู่ดีๆมาออกห่างกันและจะให้ผมเกลียดใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมไม่รู้ว่า อาจจะดีกันอยู่แล้วผมไม่ใช่คนดีผมไม่รู้อยู่ข้างใครได้ผมเป็นเด็กก็อยู่ข้างทั้งสองผมรักหมอปลาพี่น้ำฟ้าลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมผมเคารพเหมือนเดิมจะมาว่าผมกลับกรอกไม่ได้นะครับและคดีนี้ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าจะให้ผมเกลียดจะบังคับ ให้ผมเกลียดคนนั้นคนนี้ทำไม่ได้นะครับ ผมยังเคารพทุกคนเหมือนเดิม ที่มากกอกเพราะผมจะทำคลิป YouTube หารายได้เสริมแทนที่จะสนับสนุนเด็กไทยให้มีรายได้เสริมดีกว่าเกาะพ่อแม่กิน แฮชแท็ก กลับมาซ้ำเติมว่าผมนั้นกลับกรอก ผมอยู่ข้างทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มาเพราะเรื่องคดี ขยี้คดีผมมาเพื่อหาเงินแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ผมไม่อยากเกาะตลอดไปและเรื่องคดีเรื่องศาลผมไปจริงผมโดนฟ้องร้องจริง ไม่มีใครช่วยผมได้ เพราะผมนั้นไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนด้วยผมเป็นคนก่อผมก็ต้องจัดการเองขนาดพ่อแม่ผมยังไม่ให้มาเดือดร้อนกับเรื่องไร้สาระกับผมแบบนี้เลยผมเคลียร์ปัญหาเองเพราะผมเป็นคนก่อขึ้นมาผมก็ต้องก่อกลับได้ ผมไม่ได้เกลียดใครไม่มีใครมาบังคับให้ผมเกลียดตามใจ พวกคุณไม่ได้หรอกครับเพราะผมนั้นไม่ได้มีปัญหากับสองฝ่ายผมก็รักเคารพทุกคนเหมือนเดิมผมกลับมาเพื่อจะทำ YouTube หารายได้เสริม ช่วยเหลือสังคมต่อไป จะได้มีเงินด้วยตัวเองจะได้ภูมิใจปกติผมก็ชอบช่วยเหลือคนไร้บ้านคนเร่ร่อนไม่งั้นไม่ตั้งชื่อแบบนี้ ลองย้อนดูคลิปหรือโพสต์เก่าได้เลยผมช่วยมาเยอะ ผมขออยู่เป็นกลางให้กำลังใจ เคารพทั้งสองฝ่ายและผม ยังเป็นเด็ก จะให้ไปเกลียดผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้ไม่ได้หรอกครับผมรักทุกคนเหมือนเดิม เหมือนที่ผ่านมา นี่มันคือยุคไหนแล้วอย่าพากันจมปลักอยู่กับยุคไดโนเสาร์สิครับ พวกที่ด่ากูอะ ในกลุ่มต่างๆใช้ Facebook จริงหน่อยจ้าอย่าใช้อวตารกูรู้ว่า โหลดในแอปพลิเคชันเหมือนกันนะแต่ควรใช้อวตารด่านะครับไม่ฟ้องหรอกเสียเวลาไร้สาระ ได้ยินข่าวว่ามีกลุ่มต่างๆเอาผมไปแขวนเหรอฮ่าฮ่าฮ่า อย่าแขวนด่าผมเลยนะขอเป็นกลางเคารพรักทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่กลางลืมไปว่าเป็นคนอีสานความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ความคืบหน้านะครับผ่านทาง Facebook ดังนี้ อัยการเลื่อนเป็น สิบเก้า มกราคมปีหน้าว่ากันใหม่เศร้าไตมาบมาบ แฮชแท็กใจย้ายฮ่าฮ่าฮ่า คนจริงไม่มีเลื่อนนัด ไม่มีหนีและไม่มีทนายผมจะใช้ความรู้สมองตัวเองสู้และผม จะไม่รบกวนพ่อแม่เพราะว่า มันเป็นเรื่องของผมก่อขึ้นมา ไม่อยากให้มาเสียเวลาไร้สาระด้วยผมรับผิดชอบและสู้คดีด้วยตัวเองจะไม่รบกวนคนอื่นเพราะผมเป็นคนทำมันขึ้นมาเองผมก็จะจบมันเองได้ผมผู้ตื่นเต้นนอนไม่หลับดีใจจะได้ขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิตฮ่าฮ่าฮ่าเลื่อนนัดถือว่ามาเที่ยวทำบุญในตัวมุกดาหารการที่ผมวิเคราะห์แทนที่จะไปดำเนินการเร่งคดีตามคดีไม่ให้เงียบกลับเอาเวลานี้มาฟ้องคนนั้นคนนี้ถ้าจบคดีพวกคุณที่ผมพาดพิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ผมยินดีให้ฟ้องจะฟ้องก็ต้องฟ้อง เวลาจับคนร้ายได้หลักฐานทุกอย่างถูกต้องทั้งหมด ค่อยมาฟ้องผมมันจะดีกว่านะครับการที่จะฟ้องผมไม่ใช่เรื่องยากผมก็แค่เด็กบ้านนอก ยากจนธรรมดาคนหนึ่งถ้าอยากรู้ใครคือเจ้าของข้าวสามตันทุกคนต้องลงขันเป็นเงินค่าปรับให้ผมนะฮ่าฮ่าฮ่ากลับไปกราบ ศาลเจ้าเหมือนเดิมแล้วผมฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าจะได้ขึ้นศาลคนศาลที่ผมเคารพไหว้และกลัวคือศาลพระภูมิฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าไม่ไปบ้านลุงบ้านป้าแล้วเหรอ จักรีก็มาตอบว่าจะไปอยู่ทำคลิปแต่ขอเลิกยุ่งเลิกปกป้องใครทั้งนั้นจะไปอยู่ทำ YouTube หารายได้คนต่อมานะครับบอกว่าไม่ต้องปกป้องหรอกทำเหมือนพวกยูทูบเบอร์เขาทำกันน่ะอัดคลิปลง YouTube สม่ำเสมอจะได้มียอดซับเพิ่มขึ้นนะ คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วไม่ต้องไปปกป้องใครแล้วน่ะห่วงตัวเองก่อนดีที่สุดสุดท้ายเขาก็ไม่มาสนใจคนที่ ไปปกป้องเขาหรอกนะคนต่อมานะครับบอกว่าเป็นแค่ผู้ชมนะลูก บางอย่างน่ะคือภาพลวงตารู้หน้าไม่รู้ใจลึกของคนคนต่อมานะครับบอกว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองน้องจักรีศาลยกฟ้องนะคะบุญรักษา คุณพระคุ้มครองนะคะสาธุคนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆคนต่อมานะครับบอกว่าเอาเวลาที่มีที่ไล่ฟ้องคนอื่นๆน่ะมาวิ่งเรื่องลูกตัวเองดีกว่าไหม คนร้ายหนีไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับคนต่อมานะครับบอกว่าขยันฟ้องกันจังนะอายหมาบ้างเถอะคดีเล็กๆน่ะใครจะมาขยันฟังทุกวันคนต่อมานะครับบอกว่าโชคดีเด้อจ้าไผคิดบดีก็ย้อนกลับไปหามันสู้ๆครับคนต่อมาครับบอกว่างานนี้น้องจักรีได้รู้ใจคนใจมนุษย์ ใจทุ่มเทใจเมินเฉยใจที่ไม่จริงรู้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นบทเรียนนะครับน้องจักรีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณบรรจงอินชมชื่นได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ละครกกอกกำลังส่งออกความเชื่อสิ่งที่จะตามมาคู่กันคือความเห็นต่างถากถางแต่จงจำไว้ว่ามนุษย์ไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากการชิงชังดูถูก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าถูกต้องที่สุดในโลกค่ะความเกลียดชังจะทำให้ทุกทางใจ หงุดหงิดกระสับกระส่าย ทำอะไรก็มีแต่ทุกข์กินก็ทุกข์นอนก็ไม่หลับกระสับกระส่ายพูดได้เพราะฉันเคยเกลียด คนต่อมานะครับบอกว่าก็แค่ได้เท่ากับความสะใจ คนต่อมานะครับบอกว่า ใครคิดชังคนอื่นคนนั้นจะทุกข์เองครับ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะนี่อะไรเก็บทุกรายละเอียดมาด่าได้ทุกวันวันละหลายๆรอบแบบนี้ยังกล้าคิดว่าพวกตนนั้นเป็นคนดี เหรออยากหัว คนต่อมานะครับบอกว่าคนดีในกลุ่มใครกลุ่มนั้นไงครับ คนต่อมานะครับบอกว่าคนดีจริงเขาจะไม่ก้าวก่ายชีวิตคนอื่นแล้วจะไม่ขุดคุยเรื่องของคนอื่นมาประจานนี่หรอกค่ะคนดีนะคนต่อมานะครับบอกว่า คนเรานี่แปลกคนนะ หรือคนแปลกไม่ชอบแต่เฝ้าดูชังแต่มองทุกการกระทำไม่ชอบกันก็ถอยออกมาใช่ว่าต้อง เหยียบกันจนจมดินเราทุกคนทำอะไรย่อมมีเหตุผลในใจของเขาเหตุผลเราอาจจะแตกต่างแต่ไม่มีใครผิดใครถูก แค่เรานั้นมองกันคนละมุมเปิดมุมมองใหม่ๆบ้างอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วว่าไหมคะ คนต่อมานะครับบอกว่าถ้าเกิดมีธงในใจเสียแล้วย่อมมองสิ่งใดด้านอื่นไม่เห็นกันหรอกครับคนต่อมานะครับบอกว่า ละครกำลังสนุกเนื้อเรื่องเข้มข้นคนดูกำลังอินชอบตัวละครคนไหนก็เชียร์กันไปแสดงบทบาทสมมุติกันเต็มที่ทั้งในจอและนอกจอ กรรมเกิดจากการกระทำของแต่ละคน ต่างคนต่างแสดง กรรมเพราะไม่รู้ แต่กฎแห่งกรรมได้บันทึกไว้แล้ว ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีตามนั้น คนธรรมานะครับบอกว่าความชังกำลังบดบังกรรมของคนไปด้วยพร้อมๆกัน คนธรรมานะครับบอกว่าคนที่ชังเราเราก็ปล่อยให้เป็นกรรมของเขา เราก็อย่าเก็บมาทุกเวทนาเลย อย่าโกรธหรือเกลียดเขา ตอบเลยนะ มันจะเป็นทุกข์ใจเปล่าๆสาธุ ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย คนต่อมานะครับบอกว่าสั้นๆแต่โดน คนต่อมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ ใครทำอะไรเอาไว้ เบื้องบนรู้เห็น เบื้องล่าง เวรกรรมกำลังเล่นงานอยู่ เราเราท่านท่านก็ได้แล คนต่อมานะครับบอกว่ากลัวแต่คนที่ชิงชังดูถูกเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกก่อนนะสิคะ